สวัสดีค่ะ กระจ่างแล้วทำไมท่าน ว.วชิรเมธี ยังไม่กลับไทยหลังถูกโยงดราม่าดิไอคอน กระจ่างแล้วทำไมท่าน ว.วชิรเมธี ยังไม่กลับไทยหลังถูกโยงดราม่าดิไอคอน เจ้าคณะจังหวัดเชียงรายทำหนังสือแจ้ง ว.วชิรเมธี แล้วรอกลับไทยมาชี้แจง วันที่ 20 ตุลาคม 2567 จากกรณีเพจเฟซบุ๊กพระเมธีวชิโรดม ว.วชิรเมธี พระนักเทศน์ชื่อดังที่มีการออกเอกสารชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีความเกี่ยวข้องกับบริษัทดิไอคอน แล้วมีการพาดพิงบุคคลที่ 3 อย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย แต่โพสต์เพียงไม่นานก็มีการลบออกไปนั้น นายอินทพร จันเอี่ยม ผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พศ.กล่าวว่า ขณะนี้ไม่มีใครชี้แจงถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นได้ดีกับตัวท่าน ว.วชิรเมธีเอง ซึ่งทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้มีหนังสือถึงเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายแล้ว เพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้ง ทั้งนี้เอกสารที่ชี้แจงมีการพาดพิงบุคคลที่ 3 นั้น ว่าเป็นเอกสารจริงที่ท่าน ว.วชิรเมธีจัดทำขึ้นมาเองจริงหรือไม่ รวมถึงกรณีที่ปรากฏคลิปและภาพของท่าน ว.วชิรเมธี รับกิจนิมนต์เข้าไปเทศน์ที่บริษัทดิไอคอน จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมในเนื้อหาการเทศน์ ซึ่งต้องรอท่าน ว.วชิรเมธีกลับมาชี้แจงต่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเท่านั้น โดยเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายได้มีหนังสือไปที่ไร่เชิญตะวันแล้ว อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่ทราบกำหนดการที่ท่าน ว.วชิรเมธีจะกลับมาประเทศไทย เนื่องจากในช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมา ท่าน ว.วชิรเมธีได้ไปจำพรรษาที่วัดที่ท่านสร้างขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะที่ญี่ปุ่นก็มีคนไทยย้ายไปพำนักอยู่จำนวนมาก ทั้งนี้โดยหลักปฏิบัติแล้วหลังออกพรรษาก่อนจะครบ1 เดือน ทุกวัดสามารถให้ญาติโยมเข้ามาทำกฐินได้ปีละ1 ครั้ง เช่นเดียวกับพระอาจารย์ ว.วชิรเมธีที่ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นเพื่อรับกฐินตามหลักปฏิบัติทางพระพุทธศาสนา โดยล่าสุดยังไม่มีข้อมูลว่าพระอาจารย์ ว.วชิรเมธี จะเริ่มพิธีทอดกฐินในวัดไทยที่ญี่ปุ่นวันไหน แต่คาดว่าหากเสร็จสิ้นแล้วคงจะเดินทางกลับทันที ขอบคุณข่าวสดค่ะ